ชุดโกโกวา พี่อยากได้มากเลยอะ
ไม่เอาทุกที่เนี่ยมันมีเจ้าของนะพี่ นี่พี่จะไปไหนของพี่เนี่ย ผักบุ้งแฟมิลี่
ผักบุ้งเดี๋ยวเราเดินเก็บลูกนี้กันไหม
ได้มันเหมือนลูกมะพร้าว นั่นไง
เก็บ
หนึ่งลูกว้า เยอะเลย
มา เอาใส่มือไว้ ผักบุ้งผักบุ้ง
อะไร
มาดูนี่ก่อนมาดูนี่
มาแล้ว
ชุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนพี่
นัวหนูตรงต้นไม้อ่ะ
ก็ชุดโกโกวาไง
ชุดโกโกวาที่มันดังๆอ่ะเหรอ เฮ้ยพี่อยากได้จังเลยอะผักบุ้ง
โอ๊ยจะไปเอาของเขาทำไมของใครไม่รู้พี่
ผักบุ้งมันสวยนะของใครไม่รู้แหละเอาไปใส่เล่นกันดีกว่าไม่สนแล้วไม่ต้องพูดมากไปดีกว่า ผักบุ้งชุดโกโกวา พี่อยากได้มากเลยอะ อยากได้อะผักบุ้งเราไปใส่เล่นที่บ้านกันไหม
พี่เมจิ
อะไร
พี่จะโยนของหนูทำไมเนี่ยหนูไม่ได้ชอบชุดโกโกวาหนูชอบลูกนี้มันน่ารักดีชุดโกโกวาเนี่ยไปซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ของเราซะหน่อย
โอ้ย เธอหน้าผักบุ้งตรงเนี้ยไม่มีใครแสดงว่าไม่มีเจ้าของเราก็ไปใส่เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยมาคืนก็ได้
ไม่เอาทุกที่เนี่ยมันมีเจ้าของนะพี่
ผักบุ้งไม่ต้องพูดมาก ไปไม่สนใจแล้วผักบุ้งเดี๋ยวพี่เอากลับบ้านเลย ตามมานะ
เอ้า
กลับบ้านเร็วๆมายืนงงอะไรเร็วๆ
โอเค
เร็วๆกลับบ้าน บ่นอะไรอ่ะ
รู้แล้วเราจะหยิบไปทำไมหมดเนี้ย ไม่ต้องเอาไปพี่เชื่อหนู
ได้ชุดโกโกวามาแล้วผักบุ้งมาหรือยัง
มาแล้ว มาแล้วพี่
ไหนๆอะเราก็ได้ชุดโกโกวามาละ เดี๋ยวพี่อะเสียสละให้ผักบุ้งใส่ก่อนเลย
ไม่เอาอะบุ้งไม่อยากใส่ดิ
ไม่เอาก็ดีพี่อยากใส่มันนานเลย งั้นเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
แล้วผักทำไมเนี่ย เปลี่ยนชุดดีๆก็ได้
A few moments later.
ผักบุ้ง ผักบุ้งตื
โอ้ยตื่นแล้วตื่น่แล้วตื่นแล้ว
น จับตามองฉันดีๆนะจ๊ะ เป็นไง สวยไหม อ้าว สวยไหมคะบุ้งพี่ว่าสวยอ่ะรู้สึกมั่นใจตัวเองมากขึ้น สวยไหมคะบุ้ง
ไม่ ก็เป็นคนเดิมอ่ะแค่ชุดอ่ะ
โอ้ สวยจะตายอุ้ย detail เขาคือดีมากเลยอ่ะผมบุ้งชอบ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 
พี่อะชอบโอ๊ย ตามใจพี่เลยตามใจพี่เลย
เอาตามใจพี่ก็คือพี่ชอบ นั่งสวยๆไปวันๆ
คนเดิมเนี่ยคนเดิมอ่ะ แต่ชุดแค่ชุด ถึงเวลานอนละ พี่เมจิ
จะเสียงดังทำไมคะบุ้ง
พี่ไม่อาบน้ำอาบท่าแปรงฟันเลยเหรอ
พี่อะอาบแล้วแปรงฟันก่อนคะบุ้งอีกแต่ว่าชุดนี้มันสวยอะอดใจไว้ไม่ไหวขอใส่นอนนะ
โหพี่ บ้าแล้วเหรอเนี่ย เวอร์ไปไหมเนี่ยชุดนอนก็ไม่ใส่
เออเธอนะผักบุ้งพี่ชอบอะพี่ขอวันเดียวนะ
ตามใจพี่กันละกัน นอนแล้วปิดไฟด้วยนะ
โอเคค่ะบุ้ง สุภาพไปเลยเออนั่นแหละไม่ต้องบ่นมาก
ไม่รู้เลย โอ้ยพี่
เออขอโทษขอโทษ เป็นอะไรเนี่ยผักบุ้งหลับไปเลยดึกแล้ว
โอเค
ฝันดีนะจ๊ะ
ค่ะ ว้าพี่จะขยับอะไรนักหนาเนี่ย พี่เมจิจะขยับอะไรนักหนาเนี่ย นี่พี่จะไปไหนของพี่เนี่ย พี่ ช่วยด้วยแม่
ผักบุ้งผักบุ้งตื่น บุ้งเมื่อคืนนะ น่ากลัวมากเลยผักบุ้ง
โอ๊ยหนูเนี่ยแหละควรจะกลัวพี่เมื่อคืนนะพี่มาหลอกหนู
พี่ก็โดนหลอกเหมือนกัน บุ้งเอาไงดีอะ
เอางี้ไหมเราเอาชุดไปคืนไหม
เอา ชุดไปคืนไหม เฮ้ยผักบุ้งแล้วใครจะเป็นคนถือ
พี่แหละพี่เป็นคนเอามา
ไม่อยากจับเลย
ไปเลย ถือเลยพี่จะทำ
รู้แล้วอ่ะบุ้งใจเย็นๆสิ 1 2วิ่งไป ไปก่อนไปก่อน เหนื่อยเหนื่อย ขอโทษนะคะวันหลังอ่ะหนูจะไม่เอาอะไรไปแล้วค่ะหนูขอโทษค่ะ ไปสิไปผักบุ้งแล้วกลับบ้าน